เพื่อนๆครับวันนี้หลายวัดแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเป็นวัดที่6นะฮะ เมื่อเช้า หลายวัดนะครับอันนี้เป็นวัด เดี๋ยวให้ดูป้ายหน้าวัดนะครับเพื่อนๆวัดบันได วัดบันได300,000นะครับ นี่นะครับวันนี้ กรมการ ขนส่งทหารบก นะครับวัดบันได300,000เดี๋ยว เรามาถึงแล้วเราก็ต้องเข้าไปตามระเบียบนะฮะ แต่จริงแล้วเข้าไปแล้วเนี่ยไปจอดรถเมื่อสักครู่ เดี๋ยวตามกันมาครับผม วัดบันได300,000นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เหนื่อยล้า นะฮะดู พื้นที่บริเวณ อาณาบริเวณของวัดทั่วๆนะฮะ ฝั่งขวามือผมก็จะมี กุฏินะฮะน่าจะให้สำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ มีห่านนะครับฝูงห่าน ไปกันเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระข้างบนกันนะครับเนี่ยข้างบนนี้นะฮะเตรียมขวดน้ำก่อน เดี๋ยวเหนื่อยไม่มีน้ำกินนะฮะ วันนี้มาเที่ยววัดก็ขึ้น แต่เขาอะนะ อ้าวไป แล้วหนูสองคนมารอใครเนี่ย คุณผู้ชมครับ เจอเด็กสองคน หนูมารอใครเนี่ย มารออยู่ในวัดเนี่ย
เหนื่อย
เอาไป
6 วัดแล้วบอก
หกใช่ไหม
วันที่6
ทีนี้จะขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่ไงกระได
โอ้นี่ทางรถวิ่งขึ้นนะเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนแต่วิ่งเนี่ย
โอ้โหแต่รถปลาสภาพวิ่งขึ้นเลย
ดูสองคนมารอใคร
โอ้โห เห็นบันไดแล้ว มันท้อเลยครับ
ไม่ท้อ ต้องไม่มีคำว่าท้อถอย
ดูเหมยถิงนะครับหน้าแดง มันตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยตลอนไม่ได้หลับ
หน้าดิ ลากกันเอา ลากกันขึ้น
โอ้ แม่เจ้า
ไปทางไหน
ตรงไปดิ
ทางนู้นหรือทางนี้
ทางนี้น่าจะทางรถวิ่งขึ้น ถ้ารถป้าเป็นพวกโปรขึ้นสบาย
ไปลูกไป ไปขึ้น
จับลูก
ไป ป้า
ให้ป้าอุ้มเหรอ
โอ้
ทำไม
ย ขำจังเลย
ทุกทีไม่เคยให้อุ้มเลยทำไม
วันนี้ไม่ให้แม่อุ้มให้ป้าอุ้มมาขำหน่อยเหอะ ทุกทีจะต้องมามาอุ้ม
ขี้เกียจเดิน พ่อคนเดียวพ่อก็จะตายใช่ไหมถิงนะลูก
ไปนู้นก็จะถึงแล้ว ไปค่อยๆไปค่ะ นะคะยาบุญเนี่ยเราอย่าบ่นคำว่าเหนื่อยนะคะถ้าเรา
ออกไปยัง
บางครั้งเราเหยียบมดเนี่ยอาจจะมากกว่าที่เราเดินนี่อีกด้วยใช่ไหมบางครั้งอ่ะเพราะฉะนั้น
โอ้
อากาศก็ไม่ร้อนค่ะสบายๆนะคะ มันครึ้มๆนะคะเหมือนจะตกแต่ก็มีลมนะคะทำให้แบบ
ทำไมเดินขึ้นขั้นหนึ่งถอยลงสองขั้นแล้วครับ
<laughs> มันไอ้นี่ค่ะวันนี้มันยืนแล้วมันแบบว่าขามันทรงตัวไม่ทัน
ไม่ทิ้งลูก
ขี่หลัง เห็นไหมคะนี่เป็นพ่อที่ดีนะคะต้องแบกลูกไหวนะคะ
คนเดียวเกาก็จะมาแล้ว
ขึ้นไป สองคนยิ่งเกาๆ
เกาเกาเลย
เอาค่ะเรื่องอย่าบ่นนะคะเพราะว่าเรามาแสวงบุญกัน เพราะว่าเรา อายุเราไม่ถึง100นะคะตอนนี้เรายังมีแรงดีอยู่เราก็จะต้องกอบโกยค่ะ กอบโกยบุญ นี่ดูข้างบนองค์พระนะคะนี่
พระปลอมที่ไหนมาใส่อะ
แหมอย่าลบหลู่นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เชียว ทำไมล่ะคะเดินชักห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะคะ
ไม่เหมือนถิงทำไมหนูไม่ขึ้นเองอะลูก
เขารักปลาเขาไงคะ ใช่ ขึ้นไปอนุเนี่ยเขาขึ้นเต็มที่เลยเพราะว่า
เดี๋ยวพากันก็เดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าจะทำอะไรให้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดินเก่ง
พักก่อนลูก ป้าก็แย่แล้วลูก
ลูก
โดนหลอกโดนหลอก
พ่อไม่ไหว
อ่ะ
น่าว่าจะ
นะคะ
อุ้ยดู
ขึ้นไป
เลย
ข้างบนนู่นอีกไม่ไหวแล้ว
มีอีกเหรอครับ
มีอีก
นี่
ขึ้นไปถ้ำอ่ะ
ภาพหลวงพ่อ
ถ้ำหลวงพ่อเพชรอ่ะ
โอ้ถ้ำหลวงพ่อเยี่ยมเลยไป
เยี่ยมเลยจ้ะ
นี่นะคะเราอายุเรายังไม่มากนะคะเราแสวงบุญไว้พอเราชราแล้วเราจะมาไม่ไหวนะคะ
แสวงบุญไว้บอกชักชักคนข้างหลังชักคอยเลย
ใช่
โอ้ย
ไปเขาสมอคอนมายังคะเนี่ย
วัดที่ 6 แล้ว
วัดที่6แล้ว
แล้วขึ้นกระไดกันทุกวัน
ไม่ไปเขาสมอคอนมายัง
ไปมาหมดแล้วค่ะแถวนี้
ไปแล้วครับ
เขาสมอคอนไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ไปกันหมดแล้วอันนี้วันสุดท้ายเหรอหรือจะไปอีก
ค่ะ ไม่ค่ะเดี๋ยวจะไปดูวัดไหนไปเรื่อยๆไปวัด
ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ไรก็ไปมาแล้ว
ไป ลองไปวัดคุ้งทะเลาสิที่เป็นหัวหนุมานอ่ะ
อ๋อที่
ถ้าไป
อ๋อ
มี
วัดหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็ออกไปเลย
ค่ะวัดนั้นมีอะไรล่ะ
ก็ไม่มีอะไรก็คือแบบไปดูแบบ
อ๋อ
อันนั้นก็ไม่มีอะไรก็เป็นแบบนี้แหละแต่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือเขาก็มีอะไรนะดูมีแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวจะไปนะคะ
อ๋อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ไปค่ะ
ค่ะบุญเยอะแล้วลูกไปลูกนู่นขึ้นไปนู่นอีก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเหือแตกเหือแตนเลย
หน้าแดง
หน้าเด
ลูกไปไป
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วมีชอช้างอยู่ข้างบนด้วยรอเราอยู่เร็ว
โอ้ไปเลย
ชัวร์ช่าง
ๆชอช้างรอรับเราอยู่เร็วๆลูกไปชอช้าง
เธอจุงลูกได้ละเดี๋ยวป้าถือ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวช่วยถือกล้องไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้แย่งกันรักลูก
ทำไม ไม่อยาก
ไม่เดี๋ยวมันเกินเวลาเดี๋ยวจะลงไม่ได้
อ่ะ ไอ้ตั้งเลย
ไปมากี่นาทีแล้วดูสิ
ไม่รู้อ่ะ พอยังไม่ต้อง
เดี๋ยวป้าจะดูก่อน6 นาทีได้ขึ้นไปข้างบนเลย
ค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะ นี่ไม่ชันนะคะ ถ้าชันนะคะจะยิ่งกว่านี้
ขี้หมา
อันนี้ไม่รู้พี่ลิงเมื่อกี้เห็นลิงอยู่ข้างล่าง
นี่เอาแป๊บเลย
เชื่อมต่อกันทั้งนั้นแหละเขาลูกเนี้ยเนาะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน เดินตามมาเลยเดินตามมาเลย เห็นไหมคะ ข้างหน้าคือจุดมุ่งหมายนะคะทุกคน
ป้าว่านะ วัดนี้แล้วเราก็หา
จับไหมคะ แล้วก็ไปแล้วไม่เอาค่ะ
จับลูกจับลูก จับลูกอันนึง
ไม่เป็นไรค่ะ ถือน้ำอยู่
โอ้ย
จะหงายเงือบ
หงายนะ เดี๋ยวไม่มีที่จับนะเนี่ยเดี๋ยวพันนะเนี่ยเดี๋ยวตกลงไปตายอก
ไม่ชันไม่ชันค่ะ
จับลูกมา
เก่งจังเลยเก่งเย่
จุกจับลูกนะ
ต้องทำหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะอย่าละห้อยค่ะ ชาวช้าง
โอ้ย
สาธุค่ะ เนี่ยองค์พระท่านรอรับเราอยู่ นึกออกไหมเนี่ยความหมายดีนะมีช้างกับช้าง ขี้ลิงลูก
เหลืออีกหน่อยครับแข็งใจกัดฟันแล้วมีต่อไปอีก อย่าเหยียบมดนะลูก
ขึ้นมาก็ถวายน้ำพระเลยจบ
โอ้
ไม่ได้ถวายเลยสักวัด วัดนี้ได้ถวายก็ดีนะ
ได้
อีก3วัดพ่อจะครบ9วัดไปให้ครบ3วัด
เอาวัดไปภาคพื้นได้ไหม
ไม่รู้แหละวัดไหนสนใจก็จะขึ้นวัดนั้น เข้าวัดนั้นแหละ
มันหายใจไม่ทันค่ะแล้วขี้หมาเต็มไปหมดเลยหลบหลบ
แต่เธอถึงแล้วเห็นไหมเก่งโอ้เก่งเนี่ย พระพุทธองค์เขารอเราอยู่รอรับเราอยู่เนี่ย เราจะไม่มาได้อย่างไร
ขออนุญาตนะครับ วิ่งไปก่อนเดี๋ยวหมดแรง
เอาขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เย้ ช้าง
จับลูกนะ
ขึ้นไป นี่พระพุทธองค์รอรับเราอยู่ถึงแล้ว 1 2 3 1 2 3
ถึงแล้วนะครับ
1 2 3 1 2 3
เข้าไปทางนี้
โอ้อันนู้นอะไรอะนะ
จับลูกนะ มันต้องมีเขามีต้องมีทางเข้าอ่ะ
ก็เมื่อกี้เขาบอกไม่เข้าอ่ะ อยู่ทางฝั่งไหนลองข้ามไปดูดิ
ฮะ ไม่เป็นไร ลูกระวังขี้หมานะ
ขี้หมาไม่ใช่ขี้นกด้วยขี้ลิง
โอ้โห
สวยมาก
วิว
ขึ้นมาแล้วนะคะก็หายเหนื่อย พอข้างบนนี้รู้สึก
โอ้แม่เจ้าขึ้นมาแล้วเหนื่อย
ขึ้นมาแล้วเย็นสบายค่ะ
โอ้โห จริงๆอ่ะ เราไม่ต้องไปเที่ยววัดไหนไกลๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลพบุรีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะยังไปกันไม่ทั่วเลย
ยา โอ้เดี๋ยวมันนี่ขา
นะฮะ มีกระเบื้องแตก
นี่ไงเจอแล้ว
ทางเข้าเจอไหม
ใช่แล้ว เราเจออีกแล้ว
ที่เขามีตะข่ายเขากันอะไรกันลิงหรือกันอะไร
กันนกกันขโมยเข้าไปงับจะสิ
เข้าไม่ได้มั้งเนาะ
เข้าไม่ได้หรอกเขา
โอ้ไปอีกเหรอ
นี่ไงคะ
โอ้
ตรงนี้ข้างบนนี่ถ้ำไงคะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
มันเย็นค่ะ
ร้อนว่ะ ไม่ไหวแล้วชัน
นิดเดียว
มันขึ้นไปไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรด้วย
จำไม่ได้หรอเราไปแค่2-3 วันเรากลับมา เพราะเราสู้ตาย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
ไปปวดหัว
ด้วยใบหนึ่ง
มันไม่มีไอ้นั่นด้วยอ่ะไม่มีที่จับด้วย ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเถียงกันให้ตรงตัวก่อนนะฮะเพราะเขาจะขึ้นต่อมันไม่ไหว
ตกลง
ตกลงกันก่อนเดี๋ยว มันไม่ไหวตะกี้เขายังไม่ไปเลย
เขาไปเขาขึ้นไปแล้วเขาก็บอกว่ามีขึ้นไป
มีอีก
เขาบอกว่าอะไรนะข้างบนเป็นหลวงพ่ออะไรนะมีพระพุทธรูป
โอ้โห เดี๋ยวขอ
ไปถวายน้ำ
งั้นเดี๋ยวผม
ยิ่งสูงเท่าไหร่จะทำให้เรายิ่ง
ขออนุญาตนะปิดก่อนเพราะ
ประสบความสำเร็จ
ไม่สามารถถือกล้องแบบนี้ขึ้นไปได้เพราะว่าจะชันนะฮะเหนื่อยขออนุญาต